แม่
เอาเร็วๆอ่ะขึ้นไปนั่งโต๊ะของตัวเองไป ไปขึ้นไปนั่งโต๊ะตัวเองภูมิอีกน้อง ให้เขาเอาขึ้นปั๊บ
Jag tar dig upp.
Jag gillar verkligen inte dig.
แล้วก็ใส่ปลอกคอให้น้องด้วยไอ้ที่ว่าเขาอยู่ไหน
Det ligger där.
เออเอาใส่ให้น้อง
Jag vill inte ha den.
ฮะ
Jag vill inte ha den.
Måste ha.
Men just att det inte rätt.
Mm, mm.
Vi ska ju sluta den nu.
ไม่ใส่ไม่ได้เอาขาลงไปดีๆภูมิเพชรเอาขาลงไอ้ปั๊บเอาชุกุดเอาเร็วๆลูกให้มันเร่งเวลาเข้า
Åh, jag vill inte ha någon mer.
น้ำ
กินอยู่ปั๊บ
Jag får ingen fred. Nej, mamma.
อืม
Jag har ingen fred.
อ๋อโอเค
Backa.
เดี๋ยวอูบอยหมดเดี๋ยวแม่ต้องไปซื้ออูบอยมาให้พวกเธอแล้ว
Backa.
ฮะ
Backa.
อ๋อจะเอามักก้าแกไม่เอาแกไม่กินแล้วแกดมเลยปั๊บ
Mamma.
ใครจะเอามักก้าไหม
Mamma.
พี่ภูมิอ่ะ
Inte jag.
ฮะ
Mamma.
Nej, jag vill inte ha.
Titta.
Jag vill ha macka.
Titta.
เอาคนละครึ่งกัน
Mm.
พี่ภูมิกับไอ้พี่
Mm.
ปั๊บ อ่ะตั้งใจกินอ้วนเลย วันนี้อ้วนไปหาหมอนะ มาม่าก็ไปโรงเรียนวันนี้ ไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งนานเลยมาม่า ตั้งใจกินลูก
เอ๊ะเอ๊ะ
ปั๊บจ๋าตั้งใจกิน โอ้ย อาจจะกินก่อนไหม
น้ำ
เพชรเอามาใกล้ไหม ปั๊บตั้งใจกินลูกปั๊บตั้งใจกิน
And then
วันนี้เป๊ปซี่นางเจริญอาหารอยู่ขนมปังแค่นี้ เดี๋ยวมันก็หกหรอก เสื้อมันสกปรกไหมอะตรงนั้นอะ มันหกลงไปอะภูมิอย่ากวนน้องลูกถ้ากวนเดี๋ยวมันก็ทำ ของหกหรอก ตั้งใจกินสิฉันไม่อยากให้เขากวนอ่ะกินดีๆ ขยับมากินดีๆปั๊บ ลีล่าอยู่หันละ พี่ภูมิไปหาหมอก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียนนะ
Varför ska vi alla vara tysta?
หึ
Varför ska vi alla vara tysta?
อืม พี่เพชรคะตั้งใจกินค่ะลูกจอย <coughs> ภูมินั่งดีๆ ปั๊บปั๊บกินหมดหรือยัง ตื่นขึ้นมาพี่แต่เช้าเลยผู้ลงคน ถ่ายของเสียออกของเก่าออกแล้วก็กินได้อีก เพชรตั้งใจกินเลย ไอเมื่อคืนนี้ปุ๊บปั๊บไอไอทั้งคืนเลย เป็นลักกินขนมกับไออะเหรอเป็นลักกินกูดิสกับไออะ ไม่ได้กิน
อืม
อะไรแล้วไปเกี่ยวอะไรกับพี่ภูมิ ตั้งใจกินของตัวเองให้ดีๆเดี๋ยวแม่ไปส่งที่โรงเรียนเร็วๆมันเจ็ดโมงกว่าแล้วนะเนี่ย เพชร ตั้งใจกินลูกยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันกันเลยพี่ภูมิเสร็จหรือยังเสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟันเดี๋ยวป๊าป๊ามารับ อายคอกคอก
Vänta, hur långt, hur högt är på papp nu?
ฮะ
Hur högt är på papp?
อ่าน่าจะเมตรครึ่งแล้วมั้ง ขาเหียนๆนังสันนี่สูงสำได้
Mm.
เยอะปั๊บเยอะปั๊บตั้งใจกิน
Mm, de krockar på väggen nu. Mm.
อืม ปั๊บตั้งใจกินของตัวเองหมดหรือยัง ของพี่ภูมิพี่เพชรเขาจะหมดแล้วนะ ตัวเองยังเหลืออยู่ เนาะ
Nej, han är fort, den är nästan inte riktigt boy.
จะกินไหมปั๊บ ฮะ ภูมิเสร็จหรือยังลูกถ้าเสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟันไปไปให้เสร็จก่อนพี่น้องๆไป
Jag håller inte riktigt upp än.
อ่ะดิก็อุบแล้วก็ไป
Vi är samma. Han hade så här mycket kvar.
ทำไมไม่กินให้มันหมดภูมิ
Nej, jag orkar inte.
Ja.
Och pappa han hade fullt så här. Han hade på väggen också.
ภูมิ
Ja, det är dina byxor.
เอาเร็วๆ ปั๊บหมดหรือยัง ฮะ นั่งเข่าส่งอยู่หั่นน่ะ หืมปุ๊บปั๊บ